สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแล้วเหรอ
มาเลยครับเด้อมากินตำบักหุ่งกินข้าวน้ำกันครับผมตำบักหุ่งยโสธรครับผม นี่ครับไข่ข้าวครับผมโอ้ของแซ่บของหมักครับผม มีกากหมูนะครับ มีผัดหัวไชโป๊หวานครับผมวันนี้มีแค่นี้นะครับ มาครับแซ่บๆน้ำกันครับผม
ถ่ายรูปตอนมาหงแล้วเสร็จเทียน
บาส บาสอร่อยไหมลูก
สวัสดีครับ
ครับ
อร่อยไหมแซ่บปะ
เอาครับ
โอเค ครับวันนี้ชอบกินนะครับส้มตำยโสธรครับผม
แม่
น้ำตาไหลออก
น้ำตาไหลออก
<laughs> น้ำตาไหลออก โอ้เก่งมากลูกเอากินเลย สุดยอดครับผม
น่ากินตำบักหุ่งไหม
อันนี้ฝีมือใครผัดเนี่ยผัดเอง
ผัดเอง ผัดเองจ้า
อ้าวผมอยู่นี่คือ
ครับ อ๋ออยู่นี่โอ้โหกินลูกกินข้าวกินให้ดูหน่อยดิ โอ้เก่งมาก
ยกโป๊กยกโป๊ก
ยกโป้ไหม ย่ำ สุดยอดครับผม
อืม เอา
ไอ้บัสเอาโห คุยเขาลูก โอ้จำน้ำอีกเปิ้
เอ๊ะ
ตำหุ่งนี่เพชรนะครับเนี่ย ร้านหน่อยกินได้ครับผมสุดยอดเลย
ยกโป้แล้วยกโป้แล้ว
มาครับ จะข้ามแน่พี่น้องมาแซ่บๆกันมีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับเด้อ
อืม
เอากินให้มึงจะข้ามแน่
แค่เป็นคำ
โอ้ยเอาเขาออกคือ
<laughs> เอาบัสเอาจำ โอ้โห นะครับ
ว่ามันเสียงบอกแบ่งมาแล้วเขาเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยนั่ง
เดี๋ยวโทรศัพท์พี่แบงค์โทรมา ยังไง โคกใครนะ
ไข่ขาวพี่น้องมา
ของแม่
เผ็ด
ไม่เป็นหรอก
ฮะ
ครับ
ไม่เผ็ดหรอก
อืมน้ำพริกหมูอร่อย
ปิด Wi-Fi ด้วยเหรอฮะ
บ่ปิดดอกไม่รักเล่น
อ๋อถึงว่า บ้านไม่เคยปิดอ่ะยาว
โอ้ยบ่ปิดได้เพราะว่ามันเครื่องมันฮ้อน
มีข้าวปุ้นไหม
อันนี้
ซื้อมาหน่อยนะข้าวปุ้น นี่เลย
สากกันลูกค่อย
เรียกพี่น้องมากินข้าว
มากินตำบักหุ่งแซ่บๆเนื้อแซ่บๆนัวๆโอ้โห
งัว
นี่เผ็ดมากเลยนะครับกินได้
ว่า
กินข้าวแล้วไปไหนลูก
ไปวัด
ไปทำไม
ไปเลย
ไปไหว้พระ
ไปพระ
ครับ กินข้าวกินเสร็จจะไปไหว้พระ
แก้คุ้ม
นี่ว่า โอ๊กแม่เลย
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เดี๋ยวมีช้อนถึงแม่มาเนี่ย
ตำบักหุ่งยโสธร
อันนี้ก็
กินยำใดก็แซ่บครับผม
แก้ว นี่อย่าง
มีคนมาอยากกินส้มตำหมด
หน้าแดงเลย
<laughs> หน้าแดงเลยเผ็ด
น้ำแข็งเนี่ย
น้ำแข็งมันเหี่ยแล้วลูกโอ้เก็บนะ
น้ำแข็ง
เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บพี่น้อง
จำหูยโสธรอร่อยมาก
ไม่ได้
โอ้ยแบบนี้ ขอบคุณครับ
น้ำแข็งไอ้ชนจมูกนะ ให้บ่ได้ให้เอาไม่นอนแน่โอ้ย
ให้น้อง
บาสไหวไหมลูก
จะชื่อ
เอาบาสร้องไห้ทำไมลูกเนี่ย
กินได้ วันนี้เหรอ
ไม่ได้ร้องแล้วอะไรน้ำตาไหลทำไมอ่ะ
เผ็ด
อ๋อเพชรตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ยกินกันขนาดหน้าแดงเลยพี่น้อง
เดี๋ยวให้แม่กินแค่ของผมเลยค่ะนะ
บ่เห็นเพิ่นดอกเดี๋ยวเพิ่นเมื่อพุ่นแล้วเพิ่นค่อยสิลงคลิป
โอ้ยทั้งแสบทั้งเผ็ดพี่น้องมา
แม่หนีตามหาแม่ไม่เจอเลย
มานี่แก้ว
พอแล้ว
แบงค์ไม่ค่อยกินข้าวหรอ
มันถึงที่หลังหนู
ไม่กิน ไม่กินข้าวต้ม
เพชรจมูกเพชรเข่าก็แห้ง
เป็นไรบาส <laughs> ปากเบิ่น
แม่
เผ็ดหลาย
แบงค์เทให้น้องเร็ว
โอ้ยคือแต่ไข่แดงแล้วมันคือโชคดีเลย
แม่อย่าร้องไห้นะ
แม่มันเหมือนหมูเหรอลูก
โอ้ยเก็บเองครับ ว่า
โผล่มา
อืม
โผล่มาว่าจะเข้าอะไร
เอาอีกแล้วเหรอ ไม่เผ็ดเหรอลูกเอากินอีกแล้ว
ว่าจะเข้าป่ามันจะไม่มีสัญญาณ
อ๋อ
เผ็ดต้องเป็นต้องแซ่บพี่น้อง
ฝั่งหนู
แต่ว่าพุ่งว่าเจอข้อนแขกเรื่องตรงนี้นะ
แต่ใต้
ทอด
แซ่บ
เอาโลดนะ
จักไทยเอายัง บ่เห็นยังหน้าเนอบ่เห็น เลยบ่เห็นเลย
อ้าวคลิปนี้ก็กินในเบิ้งซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเพชรบ่ทันอิ่มหรอกครับผม
เอาหาแม่นั่ง
อ้าวบาสไปแล้วลูก บาส
อืม
คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าพูดดิลูก
เอาการกินหน้า
ชอบมองกล้องชอบ
เอา
ก็ฝากกดไลค์
พ่อฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตาม
กดติดตาม
ให้ลุงแอ๊ก
ให้ลุงแอ๊ก
ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ <laughs> บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สวัสดี
มองกล้องลูกมองกล้องบ๊ายบายโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เผ็ดเผ็ดบ่ไหว
ของของ
ขอบคุณครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ชนแก้วหน่อย